เภตรานฤมิต ตอนที่ 15 คุณหลวงราชมนตรีรู้เรื่องที่บัวมาที่เรือนจำปาแล้วทำลายอุบะสร้อยสนที่เขมิออนทำแขวนไว้ทั่วเรือน คุณหลวงราชมนตรีจึงมาหาเขมิออนที่ห้อง ขอให้เขมิออนทำอุบะสร้อยสนให้ใหม่ เพื่อเป็นการง้อเขมิออน ยง มั่น และช่าง เห็นท่าไม่ดีที่เขมิออนไม่หายโกรธคุณหลวงราชมนตรี จึงวางแผนลงกลอนประตูจากด้านนอก เพื่อให้คุณหลวงราชมนตรีกับเขมิออนได้อยู่ในห้องด้วยกัน2ต่อ2เภตรานฤมิต ตอนที่ 16 หม่อมเทพกลับมาที่เรือนอย่างโมโห ที่คุณหลวงราชมนตรีจะจับตัวส่งทางการ เรื่องที่ไปยุ่งเกี่ยวกับการค้าฝิ่น จันเห็นหม่อมเทพโวยวายจึงเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง แต่กลับถูกหม่อมเทพที่กำลังโมโหทุบตีเธออย่างรุนแรง โดยไม่สนใจว่าจันท้องแก่ใกล้คลอด คุณหลวงราชมนตรีกับยงตามมาที่เรือนหม่อมเทพ เพื่อจะจับตัวหม่อมเทพส่งทางการให้ได้ และเห็นหม่อมเทพกำลังทำร้ายจัน คุณหลวงราชมนตรีโมโหมาก หลังจากเข้าไปช่วยจันแล้ว จึงประกาศยกเลิกงานแต่งงานระหว่างเขากับบัวทันที